เล็กเพื่อนว่าแดง
เออ
บีเอ็นแก๊สน้ำมัน
เล็กจริงๆครับอันเล็ก เอา
ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งว่ากันที่3ยก
โอ้โห
โอ้
โห
โอ้พิเศษอันเล็กบีเอ็นแก๊ส
เอาแม่เอวแทบหักครับ
โอ้ยโอ้ย
เบียนแจ๊ส
อ้าว โหจักอันบอ้
โอ ย
โหจักอันบอ
โอ้โห อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบ
อย่าเหยียบอะไรอย่าเหยียบตีนกันเหรอ
โหจักอันบอ
พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ต้องลงเท้าติดพื้นนะคะ
พี่เลี้ยงบ้านเฮานี่ก็บอกง่ายง่ายครับพี่น้องครับ
เอาซอยเขาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย จังบอกตอนพักยกนะคะ
โอ้ 24,000ครับแม่คล้ายๆกับโจร
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของนักมวยแล้ว
แม่โจรอ้วนผอมพิวทิศ
เออ โจรอ้วนผอมจอมทะลึ่ง อ้วนผอมจอมทะเลน
แม่น้ำเงินนี่มีลายนะเอา มีลายใช่ไหม
โอ้ โอ้
อันเล็กนี่ลุยแล้วครับบดไปเรื่อยครับ
มีลายเหรอมีลายเหรอไหน ลายมันจะทนเจ็บทนปวดได้ไหม
โอ้โห
อ้าว
ผู้พิเศษผู้พิเศษ3ยก อันเล็ก2 8 แสนแดง
โอ้ย แม่พอชกไม่โดนนี่เชือกเกือบขาดครับพี่อุทิศ
น้ำเงิน
เออ
แม่ดีที่เวทีมวยเอราวัณ
โดนเชือก
มือชั้นครูครับมาตรฐานครับ
เออ เป็นลวดสลิงอยู่ข้างในนะดิมันเลยไม่ขาด <laughs> อ้าวดู โอ้อันนี่อันเล็กจริงๆ
นี่แข้งซ้ายครับ
อ้าว เอาอ้วน อ้วนเอาอ้วน อย่าจับเชือกอย่าจับเชือก
นี่ ตอนนี้เนี่ยหายใจทางปากแล้วตอนนี้อย่าให้เบาหวานความดันขึ้นนะ อันเล็ก มวยไทย3ยกครับเกมไปปลายจะยังไงครับ
ผอมเริ่มออกแท่งแล้ว อันเริ่มหายใจทางปากแล้ว
ต้องดูต้องชมว่ารุ่น หรือว่า โอ้รุ่นพิเศษนะคะนี่สั่งมาเลย รุ่นพิเศษสั่งมาเลย3ยก 24,000
บรรยากาศครับแม่ชี้กันไปกันมาครับ
เออ
นี่ตอนนี้เว้นระยะเอาแข้งซ้ายไปครับ
อ้าว ผอมเริ่มทำแล้วผอมตีอ้วนแล้ว อ้วนเหรออ้วนเหรอนี่
สุรศักดิ์ศรีกลามทำหน้าที่ยกที่หนึ่งผ่านไป
เอาละครับไอ้น้ำไอ้น้ำ
อ้าวถาดรองน้ำเก้าอี้ด่วนครับ
เรียบด่วนเลยเอาเก้าอี้มาเลย
เป่าให้น้ำเป่าให้น้ำพี่เลี้ยงมุมแดงมา
เฝ้าเอาเก้าอี้เฝ้าเอาถาดมา ช่วงพักนี่บอกรวดว่านี่บอกเลยช่วงพักนี่
<laughs>
<laughs> มีเท่าไหร่บอกไว้เลย วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะท่าน กำนันพงษ์พัฒน์ปั่นกว้างพร้อมด้วยคณะทีมงาน
ครับ
คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลขามใหญ่ของเรานะคะ ในการสนับสนุนด้วย ศึกเจ้าปู่ตาขามใหญ่มหากุศล นี่ท่านประธานในพิธีนี้ยังอยู่นะท่านปออำพลนครอุบลอาจารย์บอยนนท์คูณเนี่ย ช่วงนี้ลูกศิษย์ลูกหาในสังกัดของท่านเนี่ยไม่ต้องห่วงละ
ลั่นนครลั่นนคร
โอ้ช่วงนี้
ปออำพลนครอุบล
คิวยาวคิวเยอะเลยหลายคนนะปออำพลนครอุบลเนี่ย ฝั่ง ทางด้านเพชรยินดีต้องติดตามผลงานลูกหลานของเรานะคะ
วันที่18นี่ลั่นนครปออำพลนครอุบลจะเจอเทียนงามนักบินอะไรยศ
น่าดูน่าชม
ต้องติดตามไปชมกันนะครับ อาจารย์บอยอภิชาติครับฝากมาครับ
สทบอลกันทรลมด้วยงานงิ้วงานงิ้วเทศกาลงานงิ้วกันทรลม18 18 ธันวาคม
แล้วก็ยังมีปราบปรามปออำพลนครอุบลเจอเพชรนรินทร์หรือว่าไอ้เจ้าเมืองทอง
โอ้โห ไม่พลาดไม่พลาด
แล้วก็งานงิ้วนี่มีศิลปินรับเชิญชื่อดังด้วยพี่อุทิศ
มีใครลุงภูธร
น่าจะมาจากแกรมมี่ครับ
ก็ แกรมมี่ก็จะมี เดียพร้อมพงษ์
ยกสองยกสอง สามยกนะคู่นี้พิเศษ อันเล็กแดง PN แก๊สน้ำเงิน
ดูว่าระบบการหายใจของอันเล็กก็แม่โดนหมัดของ PN แจ็คครับเอาแข้งซ้าย
เอาละครับ
อันเอาแม่ ทิ้งทั้งไหลครับอันเล็ก
อ่าน
พร้อม
อ่าน
เอาหักโอ้
อ่าน
ล้ม
ช้าง
ปล่อยมือปล่อยมือ
ช้างทับคนไปแล้ว
โอ้ย
ช้างใหญ่
เดินแล้วอันเล็กโอ้แม่กะ ทุบด้วยหมัดซ้ายครับแม่ยังไม่ถึงเอาของในเอาแยกครับแม่อาจารย์สุรศักดิ์ศรีครามครับ
อ้าว กรรมการตัวใหญ่แล้วนะเนี่ย ยังไม่เท่านักมวยเลย
สามยกครับสามยกไม่หายใจเป็นปลาเงินปลาทองแล้วตอนนี้
ยกสองยกสอง
แต่หายใจทางปากนะดิ
อันเล็ก นี่เอานี่แข้งซ้ายครับ PN แจ็ค
อ้าว อ้วนผอมอ้วนผอม
ถือว่าเป็นคู่พิเศษนะคะ อันเล็ก PN แก๊ส
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงด้วย
ต้องเท้าติดพื้นนะคะ ดูใครจะเหลือเยอะกว่ากัน
เอาอันอัน
อ้าวของ
ก็
ยังแทงไม่ค่อยถนัดครับ
ยกขายังไม่ขึ้นแล้วอัน
กว่าจะผ่านไปแต่ละยกนี่มันไม่ใช่ง่ายนะ อันเล็กครับพีเอ็น
โอ้หมัดซ้าย ตรวจเป๋ลงด้วยนะตรวจเป๋เวลา อันเล็กต่อยหมัดอันตราย
พลาดไปตั้งแต่เนี้ยเป๋นะ ตอนเป๋ก็โปรโมเตอร์วันที่25นะคะ25 ธันวา
ตรวจเป๋นักมวยเก่าไม่ต้องห่วง ลมพัดอยู่
แทงไหมแทงไหม โอ้
แทง
โห โอ้ลูกนี้นี่หักคอปลาช่อนเลยครับลูกนี้ อันเล็กนี่แกบังเป็นครับแต่ดูว่าระบบการหายใจออกของ ใครแทงใครไม่แทงต้องแยกครับ
ยกสองแล้วนะ
อันลุยอัน
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป
นี่ตอนนี้อันเล็กนี่ลืมหมัดไปแล้วพี่อุทิศ
ลืมหมัดลืมเข่าลืมแข้งไปแล้ว
การก็ไม่ต้องการมันแล้วตอนนี้เนื่องจากหมัดมันหนักไปแล้ว วืดไปอีก
รู้สึกว่ามันหนักไปทุกอย่างแล้วตอนนี้
หรือว่ามีผลในการลดน้ำหนักไม่ลงเมื่อเช้า
พักผ่อน
สำหรับคู่ต่อไปนะครับ เรียนเชิญอาจารย์บอยโดนคูณมอบพร้อมมาลัยนะครับ พร้อมกับเสียวินอุบลนะครับ คู่ต่อไปนะครับเรียนเชิญอาจารย์บอยโนนคูณ นะครับโปรโมเตอร์ สายเพชรยินดี นะครับพร้อมกับเสียวินอุบลนะครับ เรียนเชิญครับ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับซุปเปอร์บอลกันทรารมนะครับโปรโมเตอร์วันที่18ด้วยนะครับ3ท่านนะครับ
เรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะคะ คู่ต่อไปนะ คู่ต่อไปก็จะเป็น ก้องสยามกับเพชรโขงเจียมนะคะ
ครับแล้วก็ ทางด้านเพชรน้ำมูลกับเตี้ยครับ ตามมาติดๆเลยนะครับ
แล้วก็ถึงจะไปที่เพชรนิคมกับเพชร นำโชค
ครับใช่แล้วครับ
แล้วก็จะไปต่อที่
หมอสิงห์
หมอสิงห์กับ LM เล็กลงตัวกันหรือยัง หมอสิงห์ LM เล็กพอดี ข้างละ 8,300 อ้าว ได้แล้ว ว้าว้
โอ อ้าว
โอ้ถ้าเป็นไก่นี่ออกน้ำเย็นไปแล้ว
มัน
มันบ่ไหวดีเด้อ
ดีแล้วครับดี